Everything engulfed in flames.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น mlbb หรือว่า Mobile Legends Bang Bang นะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่นตัว เขาเรียกว่า ตัว mage นะครับฮีโร่ตัว mage ชื่อว่า Valir นะครับ ฮีโร่สาย ไฟนะครับ mage เป็น mage สายไฟ fireball อะไรประมาณนี้ครับ ก็ ตัวนี้ก็ จากที่เคยเล่นมาแล้วนะครับก็ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่จะไปเก่งเอาตอนหลังๆตอนแรกๆจะไม่ค่อยเก่งนะครับตัวนี้ เรามาดูการจัดของนะครับ จัดไอเทมนะฮะเป็นยังไง ผมจะไป ให้พี่น้องได้รับชมนะปรับแต่งยังไง จะได้เอาเป็นแนวทางในการ เอาไปใช้นะครับ ขั้นแรกนะครับเออ มันให้เราให้พร ผมใช้ตัวนี้นะครับ เออใช้ตัวนี้ ก็คือ ยังไง จังโก้อ๋อจังโก้จังโก้ ตัวนี้นะครับ ผมใช้ไอเทม รองเท้า รองเท้า นะครับ ตัวนี้นะครับรองเท้า เวทมนต์นะครับ ใช่ไหม นักล่าแดนแช่แข็งกับรองเท้า <coughs> เวทมนต์นะครับผมใช้ตัวนี้ ก็ สี่สิบ speed เคลื่อนไหวนะครับสิบลด cooldown นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี มันให้พลังชีวิตด้วย เรามาดูไอเทมต่อไปนะครับรวดเร็ว เสียงเงินสายลมนะครับตัวนี้จะสามสิบห้า speed โจมตี crit ยี่สิบ ยี่สิบ speed เคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีพลังพิเศษครับ critical นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ขนนกสวรรค์นะครับห้าสิบห้าพลังเวทยี่สิบ speed โจมตีสิบดูดเลือดห้าลด cooldown นะครับแล้วก็โจมตีปกติ สายเวทนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะโจมตีปกติเนี่ยจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ skill นะ ต่อไปนะครับยันปลุกเสกนะฮะห้าสิบพลังเวทสองร้อยห้าสิบ เอช พี พลังชีวิต ยี่สิบลด cooldown ลดก็คือไอตัวสาย mage ตัวนี้ Valir นะครับ ก็จะใช้ลด cooldown เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี mana นะครับจะเพิ่มให้ ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นเกราะ Oracle นะครับ ให้ทั้งพลัง เกราะนะครับแล้วก็เกราะเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown แล้วก็ พลังชีวิต แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปตัวนี้คาถาอัจฉริยะนะครับ เจ็ดสิบห้า พลังเวท ห้า speed เคลื่อนไหว แล้วก็ สิบ บวก สิบ นะครับ เจาะเกราะเวทนะครับ อุปกรณ์เสริมก็เป็นปีกโลหิต เก้าสิบ พลังเวทนะครับ แล้วก็มีโล่ให้เราด้วย คริสตัลศักดิ์สิทธิ์นะครับ พลังเวทเต็มพิกัด <coughs> หนึ่งร้อยแปดสิบห้า พลังเวทนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Emblem ผมใช้ Emblem อ่า mage ทั่วไปนะครับ พลังเวท สิบเก้า ลด cooldown สาม เจาะเกราะนะครับ ผมใช้ตัวเลเวล สี่สิบห้า อัปเกรดมาพอสมควร ส่วนคาถาต่อสู้นะครับ <coughs> ตัวนี้ <coughs> ผมจะใช้จู่โจม <coughs> วิ่งเร็วนะครับ อ่ะ ตั้งค่าแค่นี้เดี๋ยวเราจะไป
Ooh, wanna hear our new single?
เล่นกันเลยนะครับสำหรับตัว Valir นะครับ เราจะเข้าเกมไปเล่นกันเลยนะครับผม โอเค เราเจอแมตช์แล้วนะครับ
Everything engulfed in flames.
เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัว mage ตัวนี้กันนะครับเจ้าตัว Valir นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้เพื่อนๆลงตำแหน่งให้ครบ ผมกดตกลงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัวนี้กันนะครับแม่ ดูซิว่ามันจะสนุกสนานสักแค่ไหนเชียวนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วย <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวครับก็จะเข้าเกมละ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ขอให้ชนะในแมตช์นี้ละกันนะครับแม่แต่รอสักครู่นะ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ ของผมนี่เน็ตมันไวนะครับ มันก็เลยเข้าเกมง่ายๆนะครับ <coughs> เจ้าตัวนี้ตอนแรกๆนะครับ เมจตัวนี้นี่มันจะไม่ค่อยคิวใครได้เท่าไหร่ มันจะเป็น mage สาย support ประมาณนั้นแหละครับ มีฝั่งตรงข้ามนะครับ เน็ต เน็ตกากครับ <laughs> ตัวมาเลเซีย
Welcome to Mobile Legends!
โอเคเข้าเกมแล้ว ตัวนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ต้องใจเย็นๆอย่างสูงนะฮะ
Smash them!
ถ้าจะเล่นนะฮะ เพราะ ว่า
All troops deployed!
มันแพ้ง่ายตัวนี้นะครับ ตอนต้นเกมก็อย่าใจร้อนนะ ครับ
You can't escape my burning blast.
ยิง skill ไปก่อน โอ้เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกใจร้อนเนี่ยเนี่ยผมเจอประจำแหละ เอานี่ไปกินก่อน ปั๊บนี่โอเค อย่าใจร้อน ค่อยๆตอดไป
Soon you will all know the full force of the arcane.
ตอด ไป เอ อ ตอดไปอันนั่นแหละ เนี่ยมีพวกเกรียนนะฮะใจร้อนใจร้อน เออโอเคก็ช่วยบ้างนิดหน่อยตัวนี้จะ กินมานานะ
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
นี่มานามันเยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย พวกเกรียนเนี่ย <coughs> ปื้มนะครับโอเค ใจเย็นใจเย็น เบิ้มโอ้โห
The world of flames is my domain.
ต้องใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆไปนะครับเนี่ยไม่ต้องใจร้อนพวก โอเคได้รองเท้าแล้วนะครับพยายามไปเป็นกลุ่มนะครับ เออ เอ๊ใจร้อนตลอดนะครับนี่
<laughs> Feel the heat of the inferno.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เอา นี่มี เจ้าตัวอะไรนะ carry สาย carry ยิงสนับสนุนยิงสนับสนุนนะครับนี่ พยายามอยู่แบบเยอะๆปึ้งนั่นไง อย่าไปกลัวฮะ อย่าไปกลัว อีกเดี๋ยว ก็จะได้นะครับ
Why can't my teacher just understand me?
เดี๋ยวไอ เขาเรียกว่า Dragon Slayer จะมาฮะโอ้โห เอาละครับนี่ยิงสนับสนุนฮะ
Magic?
ตัวนี้จะกินมานา
No, this is the arcane.
มากๆเลยนะครับสามหนึ่งและ ทำอะไรก็ต้องใจเย็นอ่า ปึ๊บนี้โอ้โห เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อน เบิ้มโอ เค
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
ขอกลับบ้านก่อนครับ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ต้องบอกเพื่อนๆช่วยหน่อย อ่า สนับสนุนให้ที
Why can't my teacher just understand me?
เดี๋ยวผมจะไป ล้ม Dragon Slayer นะฮะ ไปไป เพราะว่าถ้าเราได้เปรียบตรงนี้ นะครับจะดีมากเลยมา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 มึงตายซะ
Feel the heat of the inferno.
ก่อนชิบหาย แย่งกันเลยแย่งกันเลยอุตลุดหนีไปก่อนนะครับ ไป เอาแล้วครับ ตีอ้าวนั่นไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงโอ้โหตกเป็นเป้าหมายไอชิบหาย ช่วยกันหน่อย โอ้เสียเปรียบแล้วนะครับนี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตัวนี้มานาค่อนข้าง นี่เผามันเลย ตัวนี้จะเด่นเรื่องนี้อุ้ย
Magic?
โดน
No, this is the arcane.
โดน โอเค โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดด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 เดินเลยสนับสนุน
The world of flames is my domain.
คอยสนับสนุน เบิ้มดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงอีกรอบนึง ต้องกลับก่อนครับกลับก่อนเพราะว่าแต่ทางเรา นำนะครับ
You can't escape my burning blast.
นำนำอยู่ สู้เยอะๆฮะ คอยเป็นพวกเมสนับสนุนนะครับ ไป โอ้มีแครี่ มีฮานาบิ เดี๋ยวคอยจะคอยไปช่วยซะหน่อยนะ เอาละครับ
Of fire. Lava burst!
โอเค อย่าให้สูญเปล่านะครับ เออ ทำให้ได้ก่อน โอเค นี่
Soon you will all know the full force of the arcane.
สนับสนุนนะครับ เบิร์บนี่ เบิร์บ อี อือฮะ โอเค level up แล้ว
No, this is the arcane.
โอ้ต้องไปช่วยนะครับ โดนโดน บึ้มนะฮะไป เผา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 นี่
The world of flames is my domain.
เบิ้มเออเบิ้ม โอเคเบิ้ม เอาละครับใช้เต็มที่เลย เอ้ยไปแล้วครับเอ้โอ้โห โอเค โอ้ย ไล่ต้อนแล้วครับเนี่ย เบิ้มเด้อ เรามาช่วยกันหน่อยฮะ เอามังกรไหม มังกรมังกรมา
<laughs> Feel the heat of the inferno.
ช่วยหน่อยเดี๋ยว มามาช่วยมาช่วยหน่อย เร็วเร็วเร็ว ผมก็จะช่วยสนับสนุน เพราะว่าจะได้เงินได้อะไรเยอะนะครับ นั่นไง นี่คือความได้เปรียบนะครับเออ โอ้โหผมมาน้ำหมดแล้ว <coughs> ช่วยได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนนะครับ มันไม่ได้
Why can't my teacher just understand?
จริงๆครับมันไม่ได้ต้องไปเติมมานาก่อน เติมมานาแล้วเจอกัน นะครับ โอเคเราได้เปรียบแล้วไป ไปบวกกัน เอาละครับ
You can't escape my burning blasts.
อยากจะเข้าไปแล้วเกินแต่เข้าไปไม่ได้ เออ ยังไงยังไง ยังยังไงเออยังไงเอาเข้าไป ไม่เป็นไรครับ ผมก็คิวไปตัวหนึ่งแล้วโอ้โห เอาเอาไงเอาเอาไงเอาไง เบิบเบิบ ตี อ้าวสองตัวแล้ว ก็ติดสตันนะครับเนี่ย อ้าวโยนเลย ชิบหายแล้วเว้ย เออ เผามันเลย เอาละครับ โอเค มันละทีนี้
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
ตัวนี้กินมานาพอสมควรนะครับ โอเค เป้านี้ เสร็จผมละ เป้า ป้อมครับ ป้อม <coughs> เละนะครับ ไปกันเป็นกลุ่มนะ เบิ่มนะครับ เบิ่มเบิ่มเบิ่มเบิ่ ม
Soon you will all know the full force of the arcane.
ถอยไป ถอยไป เอาละครับโอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นๆครับไอ้ หนู
Song of Fire.
ไม่
Lava Burst!
เผาเลยเผาเผา เผานี่โอเค ไม่ต้องไปกลัวนะโอ๊ยมานาหมดแล้ว แม่งเอ้ยสนับสนุนไม่ได้ละ ไม่เป็นไรเราได้นิดหน่อย ช่วยกันนะครับ เบิ้มมา นี่
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
ได้มานานนิดหน่อยอ้าว ไปไม่ได้แล้วครับ มา เออ ว่า มานาเกลี้ยงเลยฮะขอขอก่อน กลับบ้านก่อนนะครับ <coughs> ไปเติมหน่อย โอเค
Soon you will all know the full force of the arcane.
เขาเรียกว่าเป็น สาย support ของแท้นะครับ ตัววาเรียน อ้าว เราได้ skin ใหม่ละ เตรียมเตรียม นะครับ โอเค up skill เรียบร้อย เพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เอานี่ นี่นี
Can't escape my burning blade.
่ โอเค โยนเข้าไป เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บาย นี่ เอาละครับ นี่ โอ้โห ติด stun ติด stun เออตีอ่ะสามตัว เอาละครับ มามาใจเย็นครับ ใจเย็น เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเอาละครับ
Why can't my teacher just understand?
เริ่มดี โยนไฟลงไป โยนลงไป เอาละครับ อ้าว ตัวนี้จะแรงขึ้น ขยายขอบเขตขึ้น เผามันเลย เอาละครับ
<laughs> Feel the heat of the inferno.
ได้เปรียบ ได้เปรียบ เรายังได้เปรียบอยู่ เอาไง เอาไง โอ้ย ดี ดีดี
The world of flames is mine.
เผา เผา ดี โอ้ย หนีก่อน หนีก่อน ดี เผามัน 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 โอ้ย คอยสนับสนุนก่อนครับ ต้องใจร้อน โอ้โห ตายยกรังนะฮะ ไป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 อ่ะ
Magic? No, it's just the arcane.
<laughs> นี่ ติด ติด ติดทางนู้นฮะ เอาละครับ ป้อม เอาให้เละเลย ผมไม่เกรงใจนะฮะ เออ มอสโคปนะฮะ เรียบร้อย มา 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 เอาละครับ เบิ้ม โอ้โห โอ้โห เสียแล้วครับ เอาละครับ มาน้ำหมดละ เพนก่อนแล้วครับ <laughs> อ่า ใครไหวก็ไปอัดเลย นี่ นี่ โอเค อัดกันเลยครับ ตี โอ้โห มานาหมด เอาละครับ skill ใหม่ เราเพิ่มขึ้นมาละ รอดไหม ผมขอตัวกลับก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาลุย เดี๋ยวค่อยมาลุย ใจเย็นๆ ไอ้หนู มามามา โอ้โห ดู มอสโคปนะครับ โอเค จะเอายังไง รวมตัวแล้วก็อัดมันใช่ไหม ถ้าทางจะไม่กลัวแต่ก็อย่าประมาทนะครับ เอาละครับ
Maybe a song of fire.
เออ เอาละครับ
Lava burn!
อี โอเค อ่ะ อี เอาละครับ อี โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห อย่าห้าว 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 อัดไปเลย โอ้โห โอ้โห ตายจนได้นะครับเนี่ย เพลินไปหน่อย อย่าประมาทนะครับ อันไง เรียบร้อย ตัว ตัว อีกตัว สองตัว สามตัว ดูเพลินๆนะฮะ อ้าว อย่า อย่า อย่ารอช้า ถล่ม ถล่มป้อมใหญ่เลยครับ มา เออ ไง ไง เชียร์ไปด้วยฮะ ดูซิว่าจะทำสำเร็จไหม ใกล้ละ ใกล้ละ ขอให้ทำสำเร็จ ผมก็ฟื้นตัวพอดีนะครับ เดี๋ยวไปสมทบนะครับ เออ ใช้ skill วิ่งเร็วๆฮะ เท้าลมกรดนะฮะ เออ เดี๋ยวไปช่วยด้วย โอ้ย วิ่งช้า วิ่งช้า เดี๋ยวจะไปสมทบนะครับ เฮ้ย ไป ไม่เป็นไร ช่วยได้ก็ช่วย เอาละครับ ถล่มป้อมเลย อย่ารอช้า เรียบร้อยครับ ไม่เฮ ไม่รอด ไม่รอด สุดท้ายก็ จบเกมจนได้นะครับ วิกตอรี่ โอเค ไปกันต่อเลย เราจะมาดูกัน โอเคนะครับ โอ้โห ก็เป็นยังไงบ้าง พี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ mlbb นะครับ แล้วก็มาเล่นตัว Valir Mage นะครับ ตัวนี้ก็พอใช้ได้ ไม่เหมาะเป็นแนวหน้าน่าจะเป็นพวกสาย support สนับสนุนมากกว่า ยังไงก็ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปอย่างนี้ดูกันเพลินๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ